เป็นประเทศเนปาลเพราะว่าลูกหลานนักการเมืองลูกหลานตระกูลฮุนที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยอวดสวยอวดรวยบรรดาพวกลูกสะใภ้ของตระกูลฮุนทั้งหลายเนี่ยไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนแหละสรุปเลยก็คือว่าโชว์สวยโชว์รวยใช้ชีวิตอย่างดีแต่ปรากฏทั้งทหารกัมพูชาทั้งเมียทหารกัมพูชาลูกทหารกัมพูชารวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชายังจะต้องมานั่งเป็นขอทานอยู่ที่ประเทศไทยอยู่เลยยังจะต้องมานั่งถูกปิดด่านแล้วทำงานไม่ได้ที่ประเทศไทยอยู่ที่ประเทศเขาก็อดอยากแล้วรัฐบาลไม่สามารถที่จะหาปัจจัยสี่ให้กับประชาชนของของเขาได้ something like that ประมาณนี้หลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่า ประเทศกัมพูชาวันนี้ค่ะก็ได้เกิดการปิดโซเชียลมีเดียปิดสื่อ อันนี้มาจากว่า คุณแม่น้องคุณน้องฮุนมานีคุณฮุนมานีฮุนมานินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนดูแลสื่อของประเทศกัมพูชาทั้งหมด นะคะก็ มีการตัดข่าวเนปาลออกไปทั้งหมดห้ามดูห้ามบริโภคห้ามให้เห็นเป็นตัวอย่างห้ามเห็นโมเดลปรากฏข่าวเนปาลไม่มีให้เห็นที่ประเทศกัมพูชาแต่ขณะเดียวกันลืมไปตอนนี้มันมีสตาร์ลิงก์มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นลิงก์ลิงก์อ่ะปรากฏวัยรุ่นกัมพูชาก็เลยบริโภคข้อมูลข่าวเนปาลผ่านลิงก์ต่างๆโดยที่อาจจะไม่ได้ดูผ่านพวกแอปพลิเคชันดังๆที่มีการเอามาทำคอนเทนต์กันน่ะนึกออกใช่ไหมนั่นแหละค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะสื่อมวลชนที่ประเทศกัมพูชาโดนปิดและสื่อมวลชนกัมพูชาประมาณ สองสาม คนโดนจับไปขังอันเนื่องมาจากว่าดันไปรายงานสดแล้วรีวิวเห็นภาพของระบุย พี เอ็ม ที่อยู่ตรงปราสาทตาควายแล้วปรากฏว่าบรรดาพวกนะคะทหารไทยก็เลยใช้เป็นเงื่อนไขว่าไอ้ระบุย พี เอ็ม เนี่ยมึงเนี่ยวางไว้ตรงนั้นจริงของมึงจริงอะไรจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศกัมพูชาจึงเป็นประเทศที่ลุกลานประเทศไทยเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะคะประเทศกัมพูชาโดยฮุนมาเน็ตมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยพอๆกันกับอีอึ่งคึงของประเทศเรานั่นแหละปรากฏว่าฮุนมาเน็ตก็เลยมีการปิดสื่อแล้วก็จับ นักข่าวสองคนนั้นซึ่งเขาก็มีลูกมีเมียนะเอาไปขังคุกแล้วก็โดนข้อหากบฏ ขังคุกโดนข้อหากบฏด้วยกบฏของประเทศกัมพูชานี่โดนข้อหาขังลืมเลยนะ ดังนั้นตอนนี้ก็ปรากฏว่า นะคะประเทศกัมพูชาก็ปิดสื่อและส่วนกัมพูชาเมื่อปิดปากสื่อปิดสื่อจับสื่อไปขังแล้วก็ปิดโซเชียลมีเดีย แต่ปรากฏวัยรุ่นกัมพูชาได้มีการปลุกระดมกันผ่านสตาร์ลิงก์ดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตฮุนเซนและตระกูลฮุนทั้งหลายเนี่ย ยังอยู่ดีกินดีหลับหลับตดตดอยู่ในทำเนียบรัฐบาลของเขาหรือว่าอยู่ในทำเนียบบ้านคฤหาสน์ฮุนเซนราคาหลังละ สองพัน ล้านของเขาอีกหรือไม่หรือว่าได้มีการแยกย้ายสลายโตไปอยู่ที่ไหนแล้วอันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบ อันนี้เป็นข่าวหนึ่งที่ดรมริกาเล่าให้ฟังเป็นข่าวลีดพาดหัวในวันนี้นะคะและคุณกำลังอยู่กับดรมริกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ในดรมริกาหนึ่งและก็คุณกำลังอยู่กับดรมริกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ในนะคะบ้านสารแดงของเราที่ดรมริกาวาไรตี้ทอล์กโชว์หรือมาริกาบุญค่ะโอเคปรบมือต้อนรับและให้เกียรติกับผู้คุณทุกๆคนที่เป็นท่านผู้ชมด้วย และแน่นอนนะคะเราก็จะมีนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสปอนเซอร์รายแรกของเราโอเคค่ะอย่าง